บ้านเมืองเรารุ่งเรืองพร้อมอยู่หมู่เหล่า พวกเราล้วนผ่องแผ้วศิวิไล เพราะฉะนั้นชวนกัน กว้างใหญ่ ไม่หวั่นใคร ความเป็นไทยพวกเรา แต่ความแรงกันจะเรียกชาติไทย
บรมจักริน อาสยามิน อายศยิ่งยง เย็นศิลา
ทางทหาร ทางท้องที่ท้องถิ่นทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านด้วย ช่วยกันดูแลนะครับ แล้วก็มีผลงานนะครับ เป็นที่ประจักษ์นะครับ
นะคะ โดยเราจะให้เกรด A B C นะคะ ตามลำดับ A ก็ดีเยี่ยมนะคะ B ก็รองลงมา แล้วก็ C ก็ต้องมีการปรับปรุงนะคะ ในส่วนตรงนี้เราก็ดำเนินการในกิจกรรมนี้
สมาชิก ร่วมประชุมกันเป็นมิตร ข้อ 2 สมาชิก เริ่มประชุม และเลิกประชุมพร้อมกัน ทำกิจกรรมพึงกระทำ โดยพร้อมเพรียงกัน ข้อ 3 สมาชิก ยอมรับมติส่วนใหญ่ ของที่ประชุม ในการแก้ไขปัญหา ของชุมชน ข้อ 4 สมาชิก ให้การยอมรับ และเคารพ ผู้อาวุโส ข้อ 5 สมาชิก ให้การสงเคราะห์ และช่วยเหลือ ผู้ด้อยโอกาสในสังคม เช่น
นะครับ แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านมนัส เหล่ายีปานะครับ ก็เป็นผู้ใหญ่บ้านคนแรกนะครับ ที่ไม่เคยเปลี่ยนเลยตั้งแต่ตั้งหมู่บ้านมานะครับ ก็อยู่มาที่นี่โดยตลอด ก็ถือว่าสิ่งที่หมู่บ้านแปกแซมนะครับ ทำให้อำเภอเวียงแหงได้มีชื่อเสียงนะครับ ในหลายเรื่องนะครับ อย่างเช่นที่ผ่านมานะครับ หมู่บ้านแห่งนี้ใกล้ฐานทหารว้านะครับ เอาตามองเห็นนะครับ เดิน
แล้วก็กิจกรรมที่ 3 ก็คือการผนึกกำลังปลอดยาเสพติด Door to Door Dealer นั่นเองนะคะ ที่เราดำเนินการนะคะ ซึ่งในส่วนนี้จังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้ของจังหวัดเชียงใหม่เราก็เป็นจังหวัดสีขาวนะคะ ที่ได้ปรับแล้วก็ทำในกิจกรรมนี้ด้วยนะคะ
แต่ต้นว่าน่าจะเป็นครั้งแรกในชีวิตจริงๆ ด้วยค่ะท่าน ครั้งแรกของชีวิตจริงๆ มาเวียงแหง ถือว่ามาเป็นครั้งที่ 3 ค่ะ ครั้งที่ 3 ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3 แล้วก็น่าจะดูจากเส้นทางระยะทางการเดินทางมาแล้ว รู้สึกร่มรื่น ถึงแม้ว่าในใจ อู้ ทำไมเดินทางโหด แต่ก็ชื่นชมบรรยากาศรอบข้างก็รื่นรมย์นะคะ ก็ต้องชื่นชมทาง
มีการลงพื้นที่ในห้าอำเภอชายแดนของเชียงใหม่แล้วเนี่ย หลายครั้งนะคะเนาะ ใน 364 หมู่บ้านเนี่ย ก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกนะคะ ก็เป็นโอกาสดีนะคะ ได้มาเยี่ยมเยียนนะคะเนาะ เป็นพื้นที่พิเศษนะคะเนาะ แล้วก็ได้มาเห็นผลการดำเนินงานที่
60 ปี แต่ ณ ปัจจุบันผมก็อายุ 52 53 ปีละ อีกไม่กี่ปีแล้วครับ ก็ผมก็ตั้งใจครับ ตั้งใจเกี่ยวกับวิสัยทัศน์ของผม ตั้งแต่ผมเป็นผู้ใหญ่บ้านมาในชุมชน
กิจกรรม การบูชาเหรียญกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านแปกแซม
ช่วยพาให้เราสร้างบุญ
กิจกรรมการจำหน่ายเสื้อกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านแปกแซม กิจกรรมการบูชาเงินขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านแปกแซม
ซึ้งพระคุณกองทุนแม่
กิจกรรมการแก้ไขปัญหายาเสพติด กิจกรรมการอบรม ชรบ เพื่อสร้างความเข้มแข็งในด้านการเฝ้าระวังยาเสพติด
โดยผมเนี่ยครับ ชื่อมนัส ดอยยี่ปา ก็ได้เป็นผู้ใหญ่บ้านมาตั้งแต่วันที่ 28 ถ้าจำไม่ผิดนะ 28 พฤศจิกา 2544 เป็นต้นมาครับ ระยะเวลา ณ ปัจจุบันก็น่าจะ 24 ปีแล้ว ก็สมัยนั้นก็ 5 ปีก็ต้องเลือกตั้ง ตามกฎหมายใหม่แยกไม่ออก ก็อยู่ในวาระ 5 ปีนี้มาได้
ทุกอย่างตี้ฟังมาเนี่ย หื้อกำลังใจ๋เน่อป้อหลวงเน่อ หื้อกำลังใจ๋คณะผู้บริหารทุกคนทุกท่าน ก็ขอจบเตี้ยเนาะ
นำเสนอข้อมูลที่มันถือว่าเป็นข้อมูลจากการทำงานจริงของทุกท่านนะคะ แล้วก็เล็งเห็นตรงนี้ แล้วก็คิดว่าน่าจะติดเข้ามาเป็นหมู่บ้านที่ได้เป็น 1 ใน 6 นะคะ แล้วก็พอได้เห็นข้อมูลจากการนำเสนอวันนี้ก็ไม่มีอะไรให้หักเลยนะคะเนี่ย จริงๆ <laughs> เพราะว่าข้อมูลเอกสารเนี่ยก็ครบถ้วน อาจจะครบถ้วนเป็นลำดับต้นๆ จากที่เราได้ไปดูในแต่ละบ้านมานะคะ บ้านอื่นเขายังแบบ บางบ้าน บางพื้นที่เขายังไม่มีรูปมอบธงมอบอะไรอย่างเงี้ย แต่ที่นี่เนี่ยครบถ้วน ใช่ค่ะ ก็ต้องชื่นชมนะคะ ใน
ศูนย์เรียนรู้ และที่สำคัญนะครับ ท่านพัฒนาการเชียงใหม่ ณ ขณะนั้น รวมถึงหน่วยงานพัฒนาชุมชนเนี่ย รวมถึง ปปส. ภาค 5 ถือว่าเป็นพระเอก เป็นพระเอกในเรื่องของการพัฒนา เขาเรียกว่าพัฒนาการตรวจสุขภาพกองทุนแม่ พัฒนาเกณฑ์เริ่มจากจังหวัดเชียงใหม่นะฮะ พัฒนาเกณฑ์ พัฒนาการตรวจสุขภาพ แล้วก็นำ จาวบ้านจะต้องรักษาธงหื้อได้ บ่ได้
แต่ความหมายจะมอบ มอบหมด ต้องชัดเจนว่าปลอดภัย
ค่อย ใช่ครับ แล้วค่อยคัดกรองว่าจะ
เพราะว่าถ้าบ่ปลอดภัยเกี่ยวข้อง เฮาก็บ่สามารถมอบได้ตามแนวทางเนาะ
เราใช้แรงงานเยอะ ได้กำไรน้อย ไม่คุ้ม เดี๋ยวผมจะทำให้มีเป็นรูปแบบนี้ก็เป็นรูปแบบอื่นอย่างเงี้ย มันก็เป็นเรื่องความยากลำบาก การใช้แรงงานกว่าจะทำได้เนาะ แต่ละอันเนี่ยนาน กำไรไม่สูง ได้แค่ทำ
เดี๋ยวบางโอกาสของชาวบ้าน
เป็นเฉพาะเนาะ นี่สามารถ
เหมือนกันทั่วประเทศ ทำเหมือนกัน ผมจะเช้าเนี่ย
ปีต่อปี
จะมีระเบียบแล้วก็ผลการดำเนินงานนะคะ เจ้า จริงๆ มีผลการดำเนินงานเยอะ
เป็นจังหวัดประธาน
ครับ
ก็สองตำแหน่งด้วยตำแหน่ง
ชาที่นี่เหรอครับเนี่ย
แล้วปกติเอาไปขายที่ไหนคะ
อันนี้เนี่ยชาวบ้าน
ทำแล้วก็แบบ
อร่อยไหมคะ
ได้อยู่
มีประโยชน์ อร่อยดี มีประโยชน์
ข้าวซอย
อะไรข้าวผัด
คือบ้าน ขออนุญาตตามเรียนโครงการหน่อย คือบ้านป่าแซมเนี่ย โอกาสนี้หน่อย คือหนึ่งเป็นหมู่บ้านในบ้านเป้าหมายของ ปปส. อ๋อ ดังนั้นแล้ว กรมน. ก็ต้องมา
ปี 49
แล้วแต่ แล้วแต่
แล้วแต่ศรัทธา
ศรัทธา
นี่เหรียญ 2 บาทแต่
เจ้า อันนี้ปลุกเสกแล้วนะเจ้า บ่ใจ้ว่า 2 บาทใส่ได้นะ ปลุกเสกแล้วนะเจ้า ปลุกเสกแล้วนะเจ้า ผ่านเกจิอาจารย์เรียบร้อย
มันเป็นอะไรครับ
กินสุกได้ครับ กินได้ครับ ทานได้เลยครับ
มันคืออะไรอ่ะ มะเขือเทศ
มะเขือเทศทานได้ครับ นู่น
กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านห้วยไช
<laughs>
ครับ ก็เป็นการแสดงชุดกิงกะหลานะ กาโต
นะคะ ทั้งหน่วยงานทางทหาร หน่วยงานสาธารณสุข ซึ่งเป็นภาคีที่สำคัญนะคะ ในการที่จะร่วมขับเคลื่อน รวมถึงนะคะ คณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านห้วยไส้ แล้วก็พ่อแม่พี่น้องบ้านห้วยไส้ทุกท่านนะคะ แขกผู้มีเกียรติที่อยู่ในเวทีประชุม หรือว่าเวทีการประเมินประกวด การกลั่นกรองการประกวดหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดิน
ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน และพี่น้องประชาชนบ้านห้วยไส้นะครับ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสต้อนรับท่านพัฒนาการจังหวัดและคณะทำงานตรวจประเมินหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินดีเด่นระดับจังหวัด
เท่าที่นับดูจากใน paper เนี่ย จะมีแผนปฏิบัติการเนี่ยถึง 16 กิจกรรมด้วยกันนะคะ น่าจะเยอะที่สุดตั้งแต่เราเห็นจากทุกๆบ้านมาเลยนะคะ แล้วก็เป็นกิจกรรมที่มีความสอดคล้องกับในเรื่องของการขับเคลื่อนกองทุนแม่ แล้วก็การ
หมู่บ้านกับทางชุมชนนะคะ ก็ขออนุญาตเพิ่มให้อีก 1 คะแนน ตอนนี้เรานำห้าบ้านมาแล้วนะคะ ไป 2 คะแนนนะคะ ก็เพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ หนูจะขออนุญาตสอบถามเพื่อที่จะบวกคะแนนให้อีกนะคะ คำถามแรกนะคะ จะขออนุญาตสอบถามในส่วนของจำนวนครัวเรือนที่เป็นสมาชิกกองทุนแม่ค่ะ เห็นในเอกสารเนี่ยมีของบ้าน
เป็นลำดับต่อไปขอนมัสการครับ
ขอเจริญพรท่านนายกเชียงดาว ซึ่งได้มาเป็นประธานพร้อมกับคุณโยม เราจะไปต่อหน้าเราท่านพระครูสั่นเนี่ยนะ ท่านนั้นเพื่อจะเอารางวัลที่ 1 วันนี้ขอต้อนรับคณะทำงานทุกท่าน และก็ท่านผู้มีเกียรติทุกคนที่มาร่วมในการประเมินผลในวันนี้ อาตมาภาพในนามของตัวแทนชุมชนบ้านห้วยไส้และวัดห้วยไส้
จำนวนเงินนะครับ จำนวนเงินผมเองก็ลืมนะครับ แต่ว่าก็ตก ก็คือว่าเป็นเดือนนะครับเนาะ 5 เดือน มันดูว่าเดือนหนึ่งเท่าไหร่นะครับ ที่ เพราะว่าเราต้องทำผลงานส่งเดือนหนึ่ง 20 ครั้ง ออกลาดตระเวนนะครับ ออกลาดตระเวน ใช่ เพราะ
อันนี้ได้ไปเกิ่งแล้วนะ ชนะนะ ขอหื้อกำลังใจ๋นะครับ หื้อกำลังใจ๋ ถ้ามีหยังตี้ขอหื้อตางสำนักงานพัฒนาชุมชนนะ ใจ๋แจ้งไปได้ตลอด 24 ชั่วโมง
ตำแหน่งพนักงานประจำทองก่อนนะครับ ก็คือขอความอนุเคราะห์จากท่านคณะกรรมการนะครับ หากได้ติด 1 ใน 3 เดี๋ยวลูกเล่มจะทำให้เพอร์เฟกต์กว่านี้ครับ ถ้ายังจำกันได้นะครับ ขอความเมตตาด้วยครับ ขอบคุณครับ
ทีนี้ในส่วนของคำถามนะคะ ก็คือว่าจากที่ฟังนะคะ จากที่ดูวิดีทัศน์สองรอบละนะคะ ตั้งแต่รอบที่เราคัดเลือก ปีนี้เด่นก็คือว่าเราไม่ได้คละเป็นโซน ปีนี้เราคัดเลือกจาก 25 อำเภอ แล้วก็คัดเหลือหก
รถจากแปกแซมครับ ไปที่ อบต. แปงหลวง ผมจัดสถานที่ไว้ให้ ค่าข้าวค่าน้ำครับ ห้าครั้ง ผู้ระดับสั่งการนะครับ ต้องบำบัดครับ ให้มาสาธารณสุข สาธารณสุขมาประสานผม ผมเตรียมที่อบรมอะไร ถ้าเป็นคนไทยสามารถนะครับ ค่าเบรกค่าอาหารได้ แต่ถ้าไม่เป็นต่างด้าวครับ ข้อกฎหมายไม่เอื้อเราครับ เป็นข้อ
เจ็ดถุง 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 แบ่งกันเป็นเจ็ดถุง
อ๋อ แต่ว่าเปิ้นก็ซื้อทุกช่วงนี่เนาะ แล้วถ้าปกติทำหยังกั๋นเจ้า
ถ้าแต่ว่าเราไปทำงานในไร่ในสวน
ทำสวน
เย็นคุณ อันนี้เป็นรายได้เสริม
โอ้ รายได้เสริม
บางคนผ่อนรถเครื่อง ส่งลูกเรียนก็ใส่ปุ๋ยเนี่ย